มาแล้วครับเครน โอ้ จะรอดไหม โอ้ดูนี่รอยแมคโคร สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เขาทำอะไรกันไปดูกันหน่อย เอามาแล้วครับ2 คัน โอ้โห วันนี้ฟอร์ดมาช่วยครับนี่ <coughs> ระดับขั้นเทพครับ เอามาช่วยทำทางในวันนี้ครับ ไปดูหน่อยว่าเอารุ่นไหนมาครับ โอ้โห ใหญ่จัดดูล้อดิ อันนี้นิสสัน50 ตัน คันเมื่อกี้50 ตัน น่าจะขยับจอดครับเข้าไปยังไม่ได้ครับ นี่50 ตันเหมือนกัน เมื่อกี้ เข้าไปแล้วครับแต่ว่าติด ก็เลยถอยทับก่อน ต้องปูทางใหม่ครับ พักก่อนพักก่อน เอาแอบก่อนแอบก่อน อันนี้นิสสันครับนิสสัน UD 50 ตันเหมือนกันหจก.เจริญทรัพย์ เรียกใช้กันได้ครับ TG 500M เหนื่อยเลยงานนี้ มาถึงก็งานเข้าครับยางรั่วครับ ต้องเปลี่ยนยางก่อน เตรียมยกครับแล้วก็ถอดยางครับ ยางรั่วออกปะโอ้
ผมดินนั่นนะ
เข้าไปแล้วเมื่อกี้ตัวไหนเข้าไปก่อน
นี่เลยคันนี้เลย
จมเลย
มิดเลย
โอ้ มาไม่ทันตอนจม เดี๋ยวเปลี่ยนยางก่อนเปลี่ยนยาง
บอกไอ้ป้าดิ นี่ก็รั่ว
ขับไปปะเลย <laughs> เครื่องมือพร้อมเลยครับสายลมบล็อกลม
รั่วเส้นไหนล่ะ ไหนมันถึงกันว่าเส้นไหนเส้นนอกเส้นเนี่ย คือลมอยู่
อันนี้แน่นดี เดี๋ยวเลยครับ เครื่องไม้เครื่องมือพร้อม
ถ้าไม่ได้ยินถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องทำอ่ะต้องเอาอ่ะ
นี่
เออ
300,000นะ
เออ
แผ่นเหล็ก300,000
เออผมว่า
รายเดือนบ่
ฮะ
รายเดือนบ่
เออรายเดือนมันเช่าทิ้งไปก็นี่เดือนนึงค่อยไปส่งมัน
โอ้
มากองไว้
ขับ ขับขาเคียนี่ เหยียบอิดเฉยๆหลวละสื่อเสดยางรุ่นนี้
เหยียบ อะไร เหยียบตะปูหรือเหยียบอะไรนี่
เหยียบอิดนี่แหละ
เออ
อุ้ย เปลี่ยนใหม่แล้วนี่
แล้วรวยไหมเนี่ย
อันนี้มายางเท่าไหร่นะ เนี่ย
ฮะ
ยางเท่าไหร่นะ12
ยัง1,200
1,200
ครับ
เส้นหนึ่งกี่บาทเนาะเนี่ย
7,000
7,000เอ้ยนู่นไอ้นี่ของใหม่ นี่ หนาตึบเลยด้วย ไอ้นี่มันบางแล้วนี่ ข้างหลังก็บางแล้วนะ เอาไปปะข้างนอกครับ
อ๋อไม่ออกก่อนเลย
อันนี้เหยียบน่าจะเหยียบอิฐครับ
ตั้งไว้นี่
เอามาแต่ใส่อีก โอ้ วิกเตอร์ครับเอา เหมือนรถวินเลย นี่น่าจะเป็นรถลากจูง โอ้ มาทำอะไรครับรอชมครับคันนี้ มาลาก10 ล้อหรือเปล่า ไปดูกัน เขาจะไปเอา10 ล้อขึ้นนะครับ ไป อันนี้ก็เอายางไปปะ ลุมเลย UD 300แรงมาครับ เครน2คันนี้นะครับความแตกต่างก็คือ ล้อครับ <laughs> ล้อไม่เหมือนกัน ลักษณะเครนก็ไม่เหมือนกันคันนู้นวิ่งไกลไม่ค่อยได้นะครับ แต่คันนี้วิ่งไกลได้นะครับ คันนั้นมี4 ล้อครับวิ่งไกลไม่ได้วิ่งช้า อันนี้วิ่งเร็วได้อยู่ครับ ไปดูเขาลาก10 ล้อกัน นี่ครับเครนคันแรกเข้ามาถึงตรงนี้ครับ จมครับ นี่จุดนี้อันตรายมาก นี่ต้องปูแบบ หนาๆกว้างๆเลยครับตรงนี้ เนี่ย จุดสิ้นสุดของเครน คันแรกนี่ ต้องปูใหม่ครับนี่ดูครับ ต่อหน้ายุบเลยเห็นไหม นี่ ติดกระโปรงเลยครับ ดีที่ได้ PC 200มาช่วยครับ โอ้ต้องปูอีกเยอะครับ4 วัน 5 วันกับวันนี้ครับนี่ สู้ๆกันไปครับทีมงาน นี่ครับติดต่อได้ครับเบอร์โทรตามนี้แหละครับ ใครที่รถติดต้องการความช่วยเหลือนะครับโทรได้ครับนี่ รายได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย P11 มีที่เกาะวะล่ะ เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปช่วย ทอยดินครับมาปูทาง ก็ใช้โซ่เกี่ยวก่อนนะครับ ต้องยันแบบนี้นะครับ ก่อนลาก นี่ ต้องมีขายัน แบบนี้ครับ เอา โซ่จะขาดไหมเนี่ย ไม่น่าขาดนะ เอาดับ จมหน้าครับ ต้องขยับวินเรื่อยๆครับ โอ้ อ้าว นี่มาแล้วครับ ใช้แต่แรงวินก็ได้นะครับ อ้าวดับ วินไม่สะทกสะท้านเลยครับ โอ้ <coughs> 41สายควันตัวนี่ โอ้ ลึกไปเรื่อยเลยครับ โอ้ ขาดเลยครับ <coughs> โอ้โซ่ขาดครับ จมหนักกว่าเดิมอีกฝั่งนี้ โอ้ดู ฝั่งนี้ลงเยอะเลยครับ โซ่ขาดเรียบร้อย น่าจะต้องขยับรถวินไปข้างหน้าอีก เผลอๆรถวินนี่อันตรายเหมือนกันนานติดอีก240ยิ่งดิ้นยิ่งจมนะ รถไถเอาไปแล้วด้วย จบเลยงานนี้ จมเรียบร้อยครับ ล้อหน้าจมล้อหลังจม นี่ยุบเลยครับ ต้องรองหน้าไม่ให้รอง ยกหน้าขึ้นไหมมีลิฟต์เด็ แล้วก็รองหน้า ไอ้ลิฟต์ข้างหลังนี่มันยกรองได้ไหม รองล้อหลังอ่ะ
ไม่วินไปนี่เลย วินไปรถที่รถ วินถอยหลังมาก่อน นี่ก่อนที่รถหลังอ่ะ
วินถอยหลัง
ถอยหลังมา
ใช่ไหม อ๋อเขาจะรอง โอ้ยุบเลยครับ ยุบเลย
โอ้ยไปก็ ผ่าน10 โลก็ถึงถอยหลังเลยถอยได้ล่ะถอยหลังก่อนหนอนน้ำมัน วันนั้นมันไม่มีรอยลูกเขียน
เอาทีมงานตัดสินใจ วินถอยหลัง <laughs> ป๋าก็เอารถไถป๋ามาดันว่ะ
โอ้ด้านนายกคืน มึง
<laughs> นี่
ส่งเฟซไหนสารดูนะ
โอ
มึงรอ้คดีพลิกอีกแล้ว
นี่ ใช่ใช่
เฟซมัน
โอ้
ดูแลสาร
ป๋าอยู่นี่ทั้งวันเลย
โอ้
เอาฟอร์ดมาดันมานี่3 ขวด วินกันอะไร บอกว่าเต้าแหนบนะ
โอ้มีภาวนาด่างไงเนี่ย
เอาโซ่มา มากัน2 คนครับรถวิน
ขาหนาเลยก็ขาหนานั่นแหละ
อู้ ขาหนาอันตรายไหมอ่ะ เอาละครับวินถอยหลังนะครับ โอ้ สลิงตึงแล้วครับ เอามันยุบถอยหลังได้ที่นี่
ได้ดอกเตอร์
มันก็กดลงเลย เดี๋ยว บังฝนบังฝน
มันไปกดเลย
มันกดลงหลังเลยไหม
ต้องเอาลงไก่เดี๋ยว
เอาสลิงลงล่าง
ผมได้ไหม
โอ้ งานนี้มียาวครับ เรียบร้อย โอ้โห ผมว่าน่าจะมุดไปเรื่อยแหละ มีรอกทดด้วย
จะได้ยกตูดด้วย
อันนี้ก็คือจะ ให้เรายกครับ เอาสลิงลงล่าง
ยังไม่เห็นมาเลยคุณครับ
เอาลองดู นี่ก็จะมีติดเครนมาด้วยครับ เครนประมาณ3 ตัน เออ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ต้องเลี้ยวล้อด้วยนะ ล้อหน้าล้อหน้า หักล้อด้วยแจ๋ว เออ จะได้เบี่ยงได้ ขึ้นแล้วครับ น่าจะพ้นแล้วตรงนี้ ทีนี้ต้องยืนไกลเลยแหละนะครับ อ๋อ อู้ดูอะล้อหน้ายุบอีกแล้วไอ้ หนักหน้าตัวนี้ ท้ายเบาครับ เฉพาะเครื่องก็หนักแล้ว เจอเครนอีก ดูครับนี่ ด้านหักเกิน ล้อมันเบาข้างหลังอ่ะ เออได้แล้ว นานตะกุยลงอีกแล้วครับงานนี้โอ้ยลงแล้วครับ โอ้ ตายแล้ว งานเข้าเลย เพราะว่าทั้งวันน่ะ วินถอยใหม่ครับถอยหลังใหม่ ป๋าไปเอารถไถป๋ามาดันไป ผมว่ารถไถป๋าเป็นพระเอกเลยแหละ <laughs> อันนี้มือ <coughs> เขาเรียกอะไรเซียนรถไถนะนี่ เซียนรถไถเมืองโคราชเลย งานไหนกินยากๆเสร็จแกหมดครับ
อักนามานี่เลยนายนี่นามาตรงนี้
โอ้ลงเลยครับ ลงเลยครับ ดินสมองล้วนๆเลยข้างล่าง ลง ข้างหน้าก็ลง มันดึงยุบไปเรื่อยๆ เอาแล้ว จมเป็นเพื่อนกันแล้วกัน ยุบไปเรื่อยครับ มันยุบไปเรื่อยๆ นั่นน่ะยุบลงเรื่อยๆเลย อันตรายเลย โอ้สลิงขาดแล้ว สลิงขาดสลิงขาด สลิงขาด งานเข้าแล้วสลิงก็ขาด นี่จะเอารถไถมาลากตัว ไม่ก็แมคโคร เอา ยุบหน้าแล้วด้วยตอนนี้ จมหน้าแล้ว ติดแล้วติดหน้าเลย กันชนไปแล้วเดี๋ยวพี่กันชนไปแล้ว ขุดก่อนขุดก่อน กันชนนี่แล้วกันชนเบี้ยวแล้ว ดับก่อนโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ ไม่ขึ้นแน่นอน ต้องเอาเครนมาแน่นอน โอ้โห ไม่หมูครับงานนี้